ธนูร้ายสายเจาะเกราะ การทำลายล้างระยะไกลที่เป็นเส้นตรง ราวกับ sniper แต่กลับเคลื่อนที่พลิ้วไหวราวกับซามูไรพ่อลูกอ่อน สามารถทำลายล้างส่วนแข็งต่างๆ หรือเกราะที่สลับซับซ้อนไม่ว่าจะหนาขนาดไหน ก็ไม่อาจฝืนต่อการทะลุทะลวงของลูกธนูสายเจาะเกราะไปได้ ไม่ว่าจากลูกธนูธรรมดา ลูกธนูธาตุหรือสถานะก็ล้วนแต่ทรงพลัง ขอแค่มีคันส่งบวกอุปกรณ์ชุดยิงที่ดี พร้อมมือยิงใจนิ่งสักนายก็มีวายที่ monster ไม่ว่าใหญ่ขนาดไหนก็มิอาจต่อกรอนต้านทานลูกธนูเจาะเกราะเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ต้องล้มลงนอนดิ้นทุรนทุราย บทความที่เรียกว่ารถถังหุ้มเกราะก็อาจเป็นแค่เพียงความปลอบประโลมให้เหล่า monster ได้ดีใจเล่นไปก็เท่านั้นเอง สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับลุงมอสนอนแมวกับช่วงสเต็ปนอนแมวมากับการเล่นอาวุธธนูในบทที่หนึ่งกับชื่อตอนที่ว่าธนูร้ายสายเจาะเกราะ ธนูสายเจาะเกราะเป็นอาวุธที่มีการยิงที่ไกลที่สุดในสายธนูด้วยกัน การทำ damage จึงต้องทิ้งช่วงห่างกับ monster อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงสุดขอบโลกนะครับ เพื่อจะได้มีระยะ damage ที่ดีที่สุด ยิงได้ทุกตัวชัวร์ๆจากหน้าทะลุหลัง เหมาะอย่างมากกับ monster ขนาดใหญ่ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนให้เห็นอยู่บ้างกับการยิงที่เป็นเส้นตรง รัศมีค่อนข้างเล็ก การฝึกความแม่นยำหันมุมกล้องจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่เหล่า hunter อย่างเราจะต้องฝึกฝนกัน อาวุธที่ใช้เล่น แน่นอนอาวุธที่ใช้เล่นก็ต้องเป็นธนูสิครับ โดยเน้นลูกธนูที่เลเวลสุดท้ายที่เรายิงได้เป็นแบบเจาะเกราะในช่วงแรกอาจจะเป็นธนูที่มีการยิงหลากหลายรูปแบบกันไปก่อนจนไปถึงในระดับที่เราสามารถสร้างธนูสายเจาะเกราะเพียวๆได้ ซึ่งจะแยกแตกแขนงได้อีกเช่น สายเจาะเกราะไร้ธาตุสายเจาะเกราะธาตุหรือจะมองตรงส่วนเสริมของลูกธนูร่วมด้วยก็ได้ มีทั้ง buff cri ฟื้นฟูเลือด อยู่ที่เราจะเลือกให้เหมาะสมกับการออกล่าและความถนัดของเหล่า hunter เองด้วยนะครับ ชุดเกราะและ skill ในช่วงต้นเกมไม่มีอะไรมาก ใส่ชุดที่ตัวเกมแจกกันได้เลยกับชุด Black Belt เล่นได้ยัน Master Rank เลยก็ว่าได้ หรือถ้าให้แนะนำช่วง High Rank ก็จะเป็นชุด Cell Studies S ที่เพิ่มความแรงกับลูกธนูได้ทุกประเภท หรือใส่ชุดผสมกันได้ ตามในคลิปเลยนะครับ ซึ่งจะเน้นไปด้านกระสุนเจาะเกราะที่เน้นการเล่นที่เรียบง่าย ส่วนความแรงเพื่อนๆก็หาเพชรใส่หรือต้มสร้อยเสี่ยงดวงต่อยอดกันเอาเองได้เลย ในระดับ Master Rank ลุงมอสก็ยังคงแนะนำชุดของเจ้ารัคนาคาดากิเจ้าแมลงมุมที่มี สอง ชิ้นส่วนที่น่าสนใจก็คือส่วนมือและส่วนขา ที่รวมกันแล้วจะได้ skill Constitution Level ห้า และ Stamina Surge Level สาม มีรูเพชร Level สี่ ติด skill Evade Extender Level สอง แค่นี้ก็ออกรบได้ทุกงานแล้วครับ Switch skill ที่ใช้เล่น ลุงมอสจะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกัน มาดูแบบที่ หนึ่ง ลุงมอสจะขอเรียก Switch skill อนุบาลก็แล้วกันนะครับ เป็นแบบที่เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นมีจุดเด่นที่ระยะการเคลื่อนที่ทำได้ไกลขยับตัวหลบหลีก ซ้ายขวาหน้าหลังได้ง่าย มุมมองที่กว้างสามารถทำให้เราเล็งจุดยิงได้ค่อนข้างดี แต่มีข้อเสียที่การโยกตัวหลบนี้จะกิน stamina อย่างมาก เราต้องบริหารหลอด stamina ให้ดีๆ แต่ถึงอย่างไรตัวเกมก็ไม่ได้รังแกผู้เล่นอย่างเรามากนัก ยังมี skill ในแถวที่ สี่ ที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม ในส่วนของการหลบหลีกและบวก stamina ให้เราได้อย่างรวดเร็ว เป็น switch skill ช่วงแรกที่เน้นการเล่นการหลบหลีก มากกว่าการทำ damage เพื่อให้ผู้เล่นมือใหม่ได้เข้าใจการเล่นธนูได้มากขึ้น พร้อมกับไม่ทำให้อาวุธธนูดูโหดเวอร์จนเกินไปในช่วงแรกๆ ค่อนข้างเหมาะกับธนูสายเจาะเกราะที่ต้องออกล่ามอนสเตอร์ขนาดเล็กและขนาดกลาง มอนสเตอร์จำพวกนี้เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างไกลและรวดเร็ว ส่วนใหญ่จะเป็นมอนสเตอร์ช่วงต้นเกมอยู่แล้ว แบบที่ สอง skill ระดับออกล่า เมื่อเราขึ้น Master Rank จนได้ switch skill มาครบแล้วลุงมอสจะจัด switch skill แบบนี้นะครับ มีจุดเด่นเน้นไปทางการโจมตี การหลบหลีกจะทำควบคู่ไปกับการโจมตี แถมจะมี iframe สามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกระยะ การโจมตีทางอากาศก็ทำได้ดีเยี่ยม แถมการใช้ stamina จากการเคลื่อนที่ก็น้อยลงอย่างมาก หมุนตัวยิงกันเพลินๆ มี skill Bow Boost ที่เพิ่มระยะ cri ให้กับลูกธนูทำให้ระยะการทำ damage ของเราทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง รูปแบบการเล่นแบบนี้ลุงแนะนำให้เล่นระยะยิงกลางๆ เพราะธนูเจาะเกราะไม่เหมาะกับการยิงระยะประชิดตัวมากนัก ใช้ skill Dodge Bow หลบหลีกแค่ที่จำเป็น ไม่เน้นการเข้าแลกมากนัก ค่อยๆ ฝึกการหลบหลีกไปเรื่อยๆ skill ระดับออกล่านี้เหมาะกับ monster ตัวใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ยิ่งเจาะเกราะได้มีประสิทธิภาพอย่างมาก สะใจไว้โจเลยล่ะครับ ข้อควรระวังการใช้ skill กระโดดยิงกลางอากาศไม่เหมาะกับ monster ที่โจมตีเป็นเส้นตรงเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเจ้าราจังกระโดดยิงอยู่ดีๆ อาจโดนกระโดดหมุนตัวสวนกลับแคมป์กันไปแบบไม่รู้ตัวได้เลยนะเออ หรือเจ้าวัคนาที่แทงหางเป็นเส้นตรงอันนี้ก็คงไม่พ้นนอนแมว อยากให้เพื่อนๆสลับปรับใช้ skill ไปตามแต่ตัว monster นะครับ ลองดูครับไม่ต้องเล่นตาม skill ที่ลุงแนะนำไว้ข้างต้นก็ได้เอาที่เราเล่นง่ายที่สุดก็พอ การ combo แบบกรุบกริบเล็กๆ น้อยๆ หนึ่ง ถ้า monster มีขนาดเล็กให้เน้นใช้ skill Stack Thrust ปักหอกธนูแล้วอัดเข้าจุดรัวๆ จะได้ damage hit ที่ดีมากขึ้น เพราะถ้าเน้นแต่การยิงลูกธนูเจาะเกราะจำนวนฮิตการยิงอาจจะทะลุโดนลมว่าวกันไปเสียมากกว่า สอง เจอ monster ตัวใหญ่ๆ แบบเข้าถึงตัวยากก็ยิงแสกหน้ารัวๆ เน้นใช้แมลงไว้บัก buff damage buff cri ยิงให้สุดกำลังสายเจาะเกราะเหมาะที่สุดแล้ว สาม การ combo การเคลื่อนที่กับ skill Stack Thrust สามารถใช้เข้าหาหรือหลบหลีกได้ดีเยี่ยมเมื่อการหลบหลีกครั้งแรกเหมือนจะไม่พ้นระยะก็กด skill Stack Thrust ต่อได้เลย เพิ่มระยะได้ดีแถมติดหอกระเบิดได้ด้วย สี่ เมื่อเจอ monster ใช้ skill ภาคพื้นดิน หรือกวาดจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ก็สามารถกด skill Aerial Amp กระโดดยิงกลางอากาศใช้หลบหลีกช่วยให้พ้นระยะการโจมตีของ monster ได้ ถึงจะไม่สามารถโจมตี monster ได้ แต่เราแค่หลบได้ก็เป็นอันพอ ห้า เจอ monster ที่โจมตีเป็นแนวตรงแล้วรู้สึกว่าเล่น skill กระโดดยิงไม่เข้าท่านะก็ลองมาเปลี่ยนเป็น skill โยกตัวหลบอย่าง Charging Side Step แทนดูอาจจะพลิ้วขึ้นนะเออ ส่วน stamina ไม่ไหวก็กลับมาใช้ skill Focus Shot กันนะครับ ดังโงะของหวานทานแล้วเพิ่มพลัง ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มาดูของลุงละกันเริ่มด้วย ดังโงะ Marksman เพิ่มพลังของลูกธนู ดังโงะ Fighter ลดการใช้ stamina และดังโงะโมอิกกันตายสักครั้งก็ยังดี เอาละครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรลุงมอสก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้ก็ต้องเล่นธนูสายเจาะเกราะได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนส่วนชุดเกราะและอาวุธในคลิปนี้ลุงมอสจะเอาไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะครับส่วนคนที่เล่นได้โหดๆกันอยู่แล้วก็มาแชร์มาเมมแนะนำบอกลุงไว้ใต้คลิปกันได้เลย ลุงมอสก็ได้ลองเล่นพยายามศึกษาลองผิดลองถูกและถ่ายทอดออกมาให้รับชมรับฟังกันตามความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยถึงแม้ตัวเกมจะมีอัปเดตมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ตามลุงมอสก็ยังคงทำคลิปต่อไปเก็บไว้ให้รุ่นหลานๆลูกๆได้มารับชมรับฟังกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเมียวเมียว